ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมปังปัง เกมปังปังวันนี้อยู่ที่สล็อตเหมือนเดิม ค่ายนี้ค่ายโจ๊กเกอร์ ค่ายที่ฮิตนักฮิตหนา ปรับ bet ก่อนอันดับแรก พกทุนมา 1,000 บาท อยากเสียตังค์เว้ย เอา bet สูงๆไหมสัตว์ สัก40นี่แหละ auto สัก50ครั้ง ใครอยากรวย add มาเลยที่ @88 YouTube นะพวกมึง add ก่อนรวยก่อนนะเว้ยเฮ้ย add มาเลยเย็ดเก้ หมุนไปอย่างเงียบสงบอีกแล้วไอสัตว์ มันงี้แหละเงียบเงียบงี้แหละ แม่งตุ้มขึ้นมาไอสัตว์ แจ็คพอตแตกแน่นอน สล็อตเล่นง่ายที่สุดแล้ว ชายก็ได้หญิงก็ดีเด็กก็ได้ เล่นไปเถอะ มึงแค่ปรับ bet แล้วก็หมุน เหมือนตู้ผลไม้สมัยก่อนไอ้เหี้ย แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว ลุงยกไปแล้ว ลุงมามันก็หายหมดแล้ว ใครอยากรวย add มาเลยที่ @88 YouTube นะพวกมึง add ก่อนรวยก่อนนะเว้ยเฮ้ย scatter มาเอา ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
Bonus game.
อ้าวบอสเกม เลือกเฮียอะไรวะเนี่ย เอาเฮียอะไรวะเนี่ยประหลักขีดเหรอวะ เลือกไปเอา80เฮ้ย เฮียอะไรวะเลือกอีกเอา อ๋อ สีฟ้าคูณ2สีแดงคูณ3ไอสัตว์ได้สีเฮียอะไรสีเหยอ่ะเนี่ย เอาละ เมื่อกี้แม่ง400เลยสัตว์ เลือกอีก เลือกเข้าไป เฮ้ย ตอนนี้ได้เยอะแล้วเนี่ย สีเหลือง3ตัว400คูณ5สีแดงคูณ3 200โอ้โห400เอาไอ้เหี้ย เอาละ เลือกเหี้ยอะไรอีกอะ มีตัวคูณอีก เอาอะไรดีวะ เอา งูเห่าอีงูพิษ อ้าวเหี้ยได้2,120คุยอะไรวะเนี่ยทำไมมันง่ายจังวะ big win เลยเป็นไง2,120แค่เลือกจิ้ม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 แค่เนี้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไปแล้วกำไรก็เลิกดิรอเหี้ยอะไรอ่ะ อยู่ไหมอ่ะเอาตังค์ไปใช้ดีกว่า ฝากไว้ด้วย พวกมึงอย่าลืม add มาที่ @88 YouTube นะมึง add ก่อนรวยก่อน แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งให้กูด้วยเหี้ย